สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมและก็ผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีม Building อีกหนึ่งช่อง แน่นอนครับ เรื่องเงินชราภาพประกันสังคม เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม ต้องพูดแบบนี้ ซึ่งเรื่องของเงินชราภาพ ใครหลายๆคนยังไม่ค่อยเข้าใจ ใครหลายๆคนไม่ทราบไม่รู้ โดยเฉพาะเรื่องหากขาดส่งเงินสมทบ หรือส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่อง ส่งเงินสมทบไม่ถึงอายุที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด จะมีสิทธิ์ได้เงินชราภาพของตนเองคืนหรือไม่ และหากได้รับเงินชราภาพคืน ได้คืนเงินชราภาพเมื่อไหร่ เป็นคำถามของใครหลายๆคนที่ไม่ทราบ ไม่แปลกครับ ไม่ทราบหลายคน ต้องขออธิบายแบบนี้กันก่อน 1. ประเด็นเรื่องของการขาดส่งเงินสมทบประกันสังคม ประเด็นเรื่องของการส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่อง ส่งเงินสมทบไม่ครบอายุ 55 ปีบริบูรณ์ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด จะได้คืนเงินชราภาพทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์ต้องพูดแบบนี้ ใครก็ตามที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มีการส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา ถึงแม้ว่าจะส่งส่งหยุดหยุดจะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่อง จะเปลี่ยนสถานที่ทำงานหลายที่ทำงาน ขาดช่วงส่งกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนใหม่ ประกันสังคมนับงวดเงินสมทบเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่น นายกทำงานตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 ไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2545 แล้วหยุดส่งไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ทิ้งช่วงส่งเงินสมทบกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ใหม่เมื่อปีพ.ศ.
48 ทิ้งช่วงส่งเงินสมทบประมาณ 2-3 ปี ในกรณีที่กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ใหม่ เมื่อนายจ้างแจ้งเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มีการหักเงินสมทบนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตน ก็จะมีจำนวนงวดเงินสมทบเพิ่มซึ่งนับงวดต่อจาก งวดที่ทิ้งส่งเงินสมทบเดิม นับต่อเนื่อง สมมติว่า มีการนำส่งเงินสมทบมาแล้ว100งวด กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ใหม่ ก็ให้นับงวดต่อเนื่องจาก100งวดเป็นต้น อันนี้คือการนับงวดเงินสมทบ และในกรณีที่ผู้ประกันตน นะครับส่งเงินสมทบไม่ครบอายุ55ปี ก็ไม่เกี่ยวข้อง เงินชราภาพจะได้รับคืนทุกบาททุกสตางค์ ไม่เกี่ยวข้องกับการขาดส่งเงินสมทบทิ้งช่วงส่งเงินสมทบและเปลี่ยนที่ทำงานหลายบริษัท ไม่เกี่ยวข้องกันประกันสังคมนับงวดเงินสมทบเป็นหลัก ไม่มีการนับ งวดเงินสมทบเมื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่เกี่ยวข้อง นะครับหวังว่าจะหายสงสัยแล้วนะครับเกี่ยวกับ การขาดส่งเงินสมทบทิ้งช่วงส่งเงินสมทบไม่ได้ส่งเงินสมทบถึงอายุ55ปี แล้ว เงินเหล่านี้ผู้ประกันตนจะได้รับคืนเมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง2เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ อายุ56 57 58ยังเป็นผู้ประกันตน อยู่ ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33มาตรา39นะครับถือว่า ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ท่านก็ไม่สามารถไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ เพราะว่าสิทธิ์ของท่านยังไม่เกิด นะครับ และผู้ประกันตน มีอายุยังไม่ถึง55ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนก่อนที่จะมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ ท่านก็ต้องรอให้มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ เห็นไหมครับ มี2เกณฑ์เงื่อนไข ประกันสังคมถึงจะคืนเงินชราภาพให้ท่าน นะฮะครบทุกบาททุกสตางค์แถมดอกผลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ให้ท่านอีก เห็นไหมฮะ เรื่องเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆเราต้องทำความเข้าใจกันค่อนข้างมาก ท่านสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลัง ของช่อง YouTube HR Channel ช่อง YouTube คนทำงาน HR กับประกันสังคมและช่อง YouTube รับทำทีม Building ได้ นะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ